We are Tamkang University. Thank you for being here. Hello, good afternoon. I am Miss Asintu. I'm the section chief of International Office. Yeah, and also we are happy to have my colleague, Miss Dolly. Would you please wave your hands? Yeah, Miss Dolly, she's especially in charge of the international admission and international exchange for the region of Southeast Asia countries. And also we are very happy to have our student, Miss Mai here. Yeah, she's from Thailand. And actually, she's just graduated this year and she got her job in this August.
Yes.
So today we'll have our student present our Tamkang University to all of you. And after her presentation, you will know why you should study in Taiwan and why you should choose Tamkang University. So after the presentation, we'll set some time for your any kind of questions. Okay, so are you guys ready? <laughs> We are ready. Okay, let's move on.
Yes. โอเคสวัสดีค่ะ ใหม่จะ present เป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะแนะนำมหาวิทยาลัยของเราเนาะ ก็คือมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ชื่อว่า Tamkang University ซึ่งก็ตั้งอยู่ในเมืองไทเปนะคะ แต่ว่าตั้งอยู่ในเขตทางเหนือของไทเปซึ่งมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ก็อยู่ที่ตั้นสุยเนาะเขตตั้นสุย ซึ่งก็จะอยู่ค่อนข้างเหนือเข้าไปหน่อย การเดินทางมามหาวิทยาลัยของเราก็จะง่ายมากเลยนะคะ ก็คือสามารถเดินทางมาจาก MRT เนาะ แล้วก็สามารถที่จะต่อรถบัสนะคะ แล้วก็สามารถที่จะต่อ LRT มาได้นะคะ จากในเมือง ซึ่งมหาลัยเราเนี่ย ถึงแม้ว่าจะห่างจากในเมืองประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยชีวิตนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะถูกกว่าในเมืองเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนะคะ ก็ได้รับรางวัลมหาวิทยาลัยที่มีคนบริษัทเนี่ยเลือกเข้าทำงานมากที่สุดนะคะ ซึ่งใหม่ก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่ง rank ของมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 200 กว่านะคะในเอเชีย แล้วก็เป็นในระดับของเอกชนก็คือเราอยู่มหาวิทยาลัยอันดับที่หนึ่งเลย แล้วในส่วนของนักเรียนต่างชาตินะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีนักเรียนต่างชาติมาเรียนเยอะมาก ซึ่งนอกจากนี้นักเรียนไต้หวันเองเนี่ยก็ไปแลกเปลี่ยนนะคะที่ต่างประเทศเยอะเหมือนกัน แล้วมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็ได้รับรางวัลจาก MOE ค่ะ ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีนักเรียนต่างชาติ แล้วก็มีบรรยากาศให้นักเรียนต่างชาติได้อยู่ได้ดีเด่นมากเลย ซึ่งปีนี้นะคะนักเรียนต่างชาติทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ 1,800 คน ซึ่งหนึ่งใน 1,800 คนเนี่ยมีนักเรียนไทยรวมแล้วประมาณ 26 คนค่ะ นอกจากนี้นะคะ มหาวิทยาลัยของเรามีคณะให้นักเรียนต่างชาติเลือกเรียนเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมภาษาจีนหรือโปรแกรมภาษาอังกฤษ ซึ่งก็จะมีทั้งสายภาษาสายวิศวะนะคะ แล้วก็สายธุรกิจ ซึ่งตัวใหม่เองเนี่ยก็เรียนจบสายธุรกิจนะคะ ซึ่ง ใหม่ก็ได้รับงานที่นี่เร็วมากเพราะทุกคนเชื่อมั่นในมหาวิทยาลัยนี้นะคะ ก็ จากที่เห็นนะคะสไลด์ที่เป็นดาวๆเนี่ยก็คือ นักเรียนต่างชาติเลือกเรียนเยอะที่สุด ซึ่งนักเรียนต่างชาติเนี่ยเลือกเรียนในส่วนของสายธุรกิจนะคะ แล้วก็สายวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งปีนี้เนี่ยเด็กต่างชาตินะคะรวมถึงเด็กไทยเนี่ยเลือกเรียนคณะรัฐศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเยอะที่สุดนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็มีศูนย์การเรียนรู้ภาษาจีนนะคะ ให้น้องๆสามารถที่จะเลือกเรียนภาษาจีนได้ ซึ่งก็จะอยู่ที่ไทเป campus อันนี้อาจจะต้องเสียเงินค่าเรียนเอง แต่ว่าถ้าสมมติว่าน้องๆเนี่ยสมัครเป็นนักเรียนนักศึกษาปริญญาตรีหรือปริญญาโทที่เนี่ยน้องๆสามารถที่จะเลือกเรียนภาษาจีนได้ฟรีนะคะ หลังจากที่น้องๆเรียนค่าเรียนปกติแล้ว ซึ่งคลาสเรียนภาษาจีนฟรีเนี่ยจะสอนประมาณช่วงเย็นเนาะแล้วก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยค่ะ แล้วส่วนของชมรมนะคะ ที่นี่ก็จะมีชมรมหรือว่าชมรมให้น้องๆเลือกเข้าเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ร้องเพลงเต้นนะคะ หรือว่า ชมรมต่างๆก็มีให้เยอะมากแล้วก็จะมีกิจกรรมสำหรับเด็กต่างชาตินะคะ ซึ่งทางมหาลัยเองของเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นการดูแลเด็กต่างชาติให้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกิจกรรมทางวัฒนธรรมหรือว่าภาษา อย่างเช่นพวก ช่วงเทศกาลตรุษจีน หรือว่าช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะ ก็จะมีแจกขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าน้องๆเนี่ยเรียนในห้องเรียนไม่ทันนะคะ มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็จะมีให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะสมัครว่าน้องๆอยากจะให้คุณครูเนี่ยมาสอนแบบตัวต่อตัว หรือว่าอยากจะจับกลุ่มกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ให้คุณครูเนี่ยมาติวให้แบบ private ได้เลยค่ะ นอกจากนี้เราก็ยังมีกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนต่างชาติเนี่ยได้ออกไปท่องเที่ยวนะคะ ศึกษาวัฒนธรรมแล้วก็สถานที่ในไต้หวัน แล้วก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของแคมปัสของเรานะคะ คือแคมปัสที่ตั้งสุดเนี่ยก็ค่อนข้างจะสงบสะอาดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไปเที่ยวในเมืองไม่ได้ เพราะว่าการเดินทางไปในเมืองก็ง่ายมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็จะยังมียิม แล้วก็มีหอสมุด แล้วก็มีห้องคอมพิวเตอร์ให้น้องๆได้ใช้บริการอีกด้วยค่ะ ซึ่งสระว่ายน้ำของเรานะคะ ก็คือถ้าสมมติน้องอยากมาว่ายหน้าหนาวเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าน้ำเนี่ยมันปรับอุณหภูมิได้ ก็คือจะปรับเป็นน้ำอุ่นนะคะ ตอนหน้าหนาวให้น้องๆมาใช้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยค่าเทอมก็จะอยู่ range ที่ประมาณช่วง 50,000 นะคะถึง 70,000 ก็คือแล้วแต่ว่าคณะของน้องเนี่ยมีต้องใช้พวกอุปกรณ์พิเศษนะคะ หรือว่าต้องใช้ห้องทดลองหรือเปล่า ถ้าเป็นคณะสายภาษาปกติก็ประมาณ 50,000 กว่าไม่เกินนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสายวิศวะอะไรเงี้ยอาจจะต้องแพงขึ้นมาหน่อย เพราะว่าอาจจะต้องใช้พวกอุปกรณ์หรือว่าห้องทดลองค่ะ แต่เราก็ยังมีทุนการศึกษาให้นักเรียนต่างชาติด้วยนะคะสำหรับปีแรกเนี่ยน้องๆสามารถที่จะสมัครทุน ไม่ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนนะคะจำนวน1ปี หรือว่าถ้าสมมติว่าน้องไม่ได้ทุนเนี่ย ถ้าสมมติว่าน้องมาเรียนก่อนใช่ไหมคะ แล้วแบบเทอมหน้าน้องอยากจะได้ทุนเนี่ย น้องก็สามารถที่จะสมัครทุนในเทอมต่อไปได้ ซึ่งมหาลัยเราอ่ะก็จะจ่ายให้นะคะ ก็คือลดค่าเทอมไปครึ่งหนึ่งก็คือจ่าย 30,000 บาท เออก็ประมาณ 30,000 บาทค่ะต่อเทอม แล้วก็ในส่วนของปีนี้นะคะ ก็มีทุนเพิ่มเติมที่มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยตั้งขึ้นนะคะ ก็จะมี ทุนก็คืออันเนี้ยน้องๆไม่ต้องสมัครมหาวิทยาลัยจะเอารายชื่อน้องๆทั้งหมดมาพิจารณา ซึ่งก็จะดูว่าใครเหมาะสมที่จะได้ทุนแล้วเขาก็จะให้เลย ก็คือถ้าเป็นนักศึกษาปริญญาตรีอะค่ะ ก็มี 150 ทุนนะคะ ซึ่งก็จะได้ทุนเทอมละ 20,000 บาท แต่ว่าถ้าเป็นนักศึกษาปริญญาโทหรือปริญญาเอกเนี่ย ก็จะได้ทุนเดือนละไม่ใช่เดือนละค่ะ เทอมละ 200,000 บาท ซึ่งแต่ก็จะมีโควต้าที่จำกัด เพราะฉะนั้นถ้าดูจากรายละเอียดนะคะ ก็คือนักศึกษาปริญญาตรีมีโอกาสที่จะได้ทุน 20,000 บาทเนี่ยตั้ง 60% เลยนะคะ โอเคส่วน เรื่องที่พักนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลย ก็คือเราจะมีหอให้น้องๆเลือกหรือว่าน้องๆสามารถที่จะมาเลือกเช่าหอเองที่นี่ ซึ่งค่าเช่าหอที่นี่ก็ไม่แพงเลยค่ะ ตั้นสุยก็อยู่ในช่วงถ้าน้องอยู่คนเดียวนะ อยู่ในช่วงระหว่างประมาณ 4,000 ถึง 9,000 บาทนะคะ แล้วก็จะมีหอของมหาวิทยาลัยที่ก็จะนอนห้อง4คนนะคะ จะเป็นหอทรงเสาก็จะเป็นหอหญิง แล้วก็มีหอ Tamkang ที่จะเป็นหอรวมนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ย ก็จะให้ดูว่าค่าใช้จ่ายโดยประมาณนะคะ ที่จะอยู่ในตั้นสุยเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะก็มีการกะมาให้แล้วแหละว่าก็จะอยู่ในช่วงประมาณ คืออย่างที่พี่ใช้นะคะ ก็เดือนหนึ่งประมาณไม่เกิน10,000ก็อยู่ได้แล้ว ถ้าไม่รวมค่าหอนะ แล้วก็ มหาลัยของเราเนี่ยจะสมัครยังไงนะคะ ก็คือช่วงที่เราเปิดรับสมัครเนี่ยก็จะมีด้วยกัน3ช่วง แต่ช่วงที่แนะนำมากที่สุดให้สมัครนะคะ ก็คือช่วงประมาณมีนาถึงเมษา 22 ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบน้องๆสามารถที่จะสมัครด้วยความสบายใจ เพราะว่าน้องจะรู้ผลประมาณช่วง early June ก็คือช่วงประมาณต้น ไม่ใช่ต้นกรกฎาคมต้นมิถุนายนนะคะ แล้วก็แต่ถ้าสมมุติว่าน้องๆแบบพลาดไปก็จะมีช่วงสายให้สมัครก็คือประมาณช่วงเมษาแต่ช่วงนี้จะรู้ผลประมาณช่วงสิงหาซึ่งน้องๆก็อาจจะเสียเวลาก็คืออาจจะรีบในการทำวีซ่าไปหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้น แนะนำว่าให้สมัครช่วงที่2นะคะ ก็คือสมัครก่อนวันที่ 22 เมษาจะดีที่สุดนะ แล้วก็ รายละเอียดต่างๆนะคะ ว่าจะสมัครยังไงเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บได้เลยนะ ก็คือ ในเว็บเนี่ยนอกจากที่จะมีรายละเอียดว่าสามารถที่จะสมัครยังไงแล้วเนี่ยเราก็ยังมีhandbook นะคะ ก็คือเป็นคู่มือนักศึกษาต่างชาติ ซึ่งในคู่มือนั้นเนี่ยก็จะมีรายละเอียดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดคณะค่าเทอมของแต่ละคณะนะคะ แล้วก็ มีแม้กระทั่งว่ารายละเอียดว่าน้องๆมาที่เนี่ยน้องๆจะอยู่ยังไงค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าถ้าน้องๆมีคำถามเพิ่มเติมหลังจากที่อ่าน handbook นี้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามมาได้ผ่านทางอีเมลที่ให้ไว้นี่ได้เลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัย Tamkang ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอันนี้คือเป็นนักศึกษาอยู่ที่นั่นนะคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ตอนนี้เรียนจบแล้วค่ะ ตอนนี้ได้งานอยู่ที่ไต้หวันแล้วค่ะเรียน Business and Management ค่ะ
อืม
เรียนเป็นปริญญาโทค่ะ ก็คือมาต่อปโทที่นี่ค่ะ
อ๋อ อืมค่ะโอเคเรียน2 ปีใช่ไหมคะที่
ใช่ค่ะที่นี่เรียน2
ปอโท
ปีค่ะ
โอเคแชร์นิดนึงตอนที่เรียนอย่างเงี้ยค่ะความประทับใจในบ้านเชียงเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจอะไรที่มหาวิทยาลัยนี้ใช่ไหมคะ ก็คืออย่างที่ใหม่ได้พูดไว้ค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ถือว่าอยู่ใน
ค่ะ
range ที่สูงมาก แล้วก็คือถ้าน้องมาคนเดียวเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าไม่มีเพื่อนหรือว่าอะไร เพราะว่าที่เนี่ยเด็กไทยค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็จะมีพวกกลุ่มไลน์กลุ่ม Facebook ให้ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยก็จะมีรุ่นพี่นะคะ คอยตอบตลอดในกลุ่มไลน์ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยมาบรรยากาศที่เนี่ยก็ค่อนข้างดีคืออากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีค่ะ แล้วก็ไม่ได้วุ่นวายเหมือนในเมือง แต่ถ้าอยากจะเข้าไปในเมืองก็ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับการเดินทางนะคะ รู้สึกว่าชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่ค่อนข้างดีเลยค่ะ
แล้วคนไทยเยอะไหมคะที่นู่น
ก็ตอนนี้มีประมาณ 26 คนค่ะ ทั้งหมดที่เป็นศิษย์ปัจจุบันนะ แต่ว่าศิษย์เก่าที่มีจบไปแล้วก็กำลังแล้วก็อยู่ในไต้หวันอยู่แถวๆนี้ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ก็รวมๆก็น่าจะประมาณ 30 คนค่ะ
อ่าแล้วคณะที่เป็น ใช้ภาษาอังกฤษเป็นการสอนเนี่ยค่ะอยู่ที่ไทเปทั้งหมดไหมคะหรือว่าอยู่ที่ปัสนี
อยู่ที่ตั้นสุยทั้งหมดเลยค่ะ ไทเปจะเป็นแค่ศูนย์ภาษาจีนค่ะ ก็คือถ้าใครอยากเรียนภาษาจีนเพิ่มเติม
อ๋อ
ก็สามารถที่จะไปเรียนในไทเป campus แต่ว่าถ้าน้องๆอยากเรียนหลังจากห้องเรียนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะมีคอร์สภาษาจีนให้น้องๆได้เรียนฟรีในช่วงเย็นหลังจากเลิกเรียนแล้วค่ะ
อย่างไรเหมือนกันว่าคำถามมานะว่าทำไมใบสมัครต้องเขียน essay หนึ่งครั้ง ในสาขาที่เลือกทำไมไม่ให้เขียนเป็น personal statement
อ๋อ ต้องเขียน essay ใช่ไหมคะ ก็คือ essay ที่นี่ personal กับ personal statement มันก็คือเหมือนเหมือนกันนะคะ หมายถึงว่า purpose of study ใช่ไหมคะ ก็คือทุกมหาลัย
ไม่แน่ค่ะโอเคไม่แน่ใจเหมือนกันพอดีเป็นคำถามที่ถามมา
อ๋อ ก็คือ essay ก็เหมือน
ตรง
purpose of statement หรือว่า purpose of study ก็คือทุกมหาลัยเนี่ยเขาจะพิจารณาว่าเราเนี่ยมี เขาเรียกมีเป้าหมายในการเรียนยังไง แล้วก็คิดว่าจะ เรียนรู้คืออยากเรียนอะไรจากมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเขาจะได้เอาไปพิจารณานะคะ แล้วก็เขาก็จะได้แบบจับจุดน้องว่าเอ้ยนี่มันเป็นสิ่งที่น้องต้องการจากมหาวิทยาลัยหรือเปล่า แล้วก็อยากให้น้องจบไปแบบมีคุณภาพ
อืมโอเคได้เลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอยากจะให้แนะนำอีกทีนึงได้ไหมคะว่าถ้าตัวที่เป็น English course ค่ะแบบภาษาอังกฤษทั้งหมดที่100%อย่างเงี้ยค่ะจะมีคณะอะไรบ้าง
ถ้าเป็น Fixed Course นะคะก็ จะมีหลายคณะอยู่เหมือนกันค่ะคือหลักๆเลยเนี่ยก็จะมี Finance นะคะแล้วก็มี Business and Management เนาะแล้วก็มีพวก Taiwan Asia Pacific Study ค่ะแล้วก็มี Computer Science มี International Business ซึ่ง International Business เนี่ย สามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะคะว่าจะออกไป internship ที่ต่างประเทศไหมหรือว่าไม่อยากออกไปก็ได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็ตามก็สามารถที่จะออกไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศได้ แล้วก็จะมีพวก global finance ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่คนมาเรียนกันก็จะเป็นรัฐศาสตร์นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็ยังมีคณะท่องเที่ยวมีคณะรัฐศาสตร์กับการเมืองแล้วก็มีภาษาอังกฤษค่ะ
อืมจริงๆคณะที่สอนเป็นภาษาอังกฤษเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะเยอะมากค่ะประมาณ11ค่ะประมาณ11คณะเลย
อาซิเค่ะตอนนี้เท่าที่เห็นมันจะเป็น
ใช่
Bachelor ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
มี master ด้วยค่ะ master ก็จะมี Finance มี Business and Management ที่ใหม่เรียนอยู่แล้วก็มี Taiwan and Asia Pacific Study แล้วก็มี Computer Science ด้วยค่ะ
อ่าโอเค ดีมากเลยจริงๆคณะเยอะเนอะน่าสนใจมาก
ขอบคุณค่ะ
ๆค่ะก็ ค่ะยังไงอยากให้ฝากนิดนึงสำหรับนักศึกษาไทยที่อาจจะกำลังแบบคิดอยู่เอ๊ะจะสมัคร เรียนที่นี่ดีไหมคณะอะไรดีอยากให้ฝากนิดนึง
โอเคก็คือถ้าสมมติว่าน้องๆสนใจนะคะที่จะมาเรียนคณะในสาย business หรือว่ามาเรียนคณะในสายรัฐศาสตร์นะคะหรือว่าแบบพวก finance อะไรต่างๆเนี่ยมหาวิทยาลัยนี้ค่อนข้างดังในเรื่อง business นะคะก็คือ ถ้า จบออกไปจากมหาวิทยาลัยนี้แล้วอยากสมัครงานต่อที่ไต้หวันแล้วบอกว่าจบสาย business มาจากมหาวิทยาลัย Tamkang เนี่ยโอกาสที่น้องจะได้งานก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะเพราะอย่างพี่เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณเดือน2เดือนก็ได้งานแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าน้องๆมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวว่าน้องๆจะเครียดหรือว่าเรียนไม่ทันเพื่อนหรืออะไรก็อย่างที่พี่บอกนะคะก็คือมีห้องเรียนพิเศษก็คือน้องๆที่สามารถที่จะยื่นแบบสมัครนะคะว่าตอนนี้เรียนไม่ทันเพื่อนอยากให้มีครูมาสอนส่วนตัวสามารถจับกลุ่มกับเพื่อนหรือว่าสามารถที่จะ นัดครูมาเรียนคนเดียวได้แล้วก็จะมีห้องให้แล้วก็ให้ครูมาติวตัวต่อตัวได้ก็ไม่ต้องกลัวว่าเรียนไม่ทันค่ะแล้วก็ที่นี่ทุกคนดูแลดีมากค่ะทุกคน nice มากมีกิจกรรมทุกอย่างนะคะแล้วก็ช่วงเทศกาลจีนก็ไม่ลืมพวกเราก็จะมีไลน์ติดต่อกันตลอดว่าเนี่ยไหว้พระจันทร์นะมาเอาขนมเปี๊ยะนะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ดีเราฟังแล้วอยากไปเรียนอีกรอบหนึ่ง
ก็ที่นี่อบอุ่นน่ารัก อะไรนะคะ
<laughs> ฟังแล้วอยากกลับไปเรียนใหม่เลย
<laughs> ยินดีค่ะยินดีค่ะมามามา
ค่ะโอเคก็นี่วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับเวลาที่มา present มหาวิทยาลัยให้เราฟัง
ได้ ค่ะ
Thank you for your time today.
ขอบคุณมาก ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดี